สวัสดีครับ พบกับอิศราเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมที่ดินตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับ เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับทำธุรกิจมากครับ เพราะติดถนนสาธารณประโยชน์อบต.ถนนเส้นนี้คือถนนต้นกระบกเขาน้อยครับ เป็นเส้นทางที่ผู้คนใช้สัญจรระหว่างถนนจปรไปถนนเขาน้อย ทำให้มีคนใช้เส้นทางนี้จำนวนมาก และมีการเดินทางทุกช่วงเวลาตลอดทั้งวันครับ ที่ดินที่ผมจะพามาดูวันนี้คือ สาม แปลงนี้ครับ เริ่มจากแปลงที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ครับ กับ เจ็ดสิบหกจุดสี่ ตารางวาครับ หน้ากว้าง สี่สิบสาม เมตร ลึก สี่สิบสี่ เมตร ในพื้นที่เราได้ถมดินเต็มพื้นที่นะครับ สูงเท่าถนนด้านหน้าครับ ล้อมรั้วคอกม้า รังวัดลงหลักเขตแบ่งโฉนดพร้อมโอนครับ เรามาดูแปลงที่สองต่อเลยนะครับ แปลงที่สองตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ติดกันครับ แปลงนี้เนื้อที่ หนึ่ง ไร่เต็มนะครับ มีหน้ากว้าง สามสิบหกจุดห้า เมตร ลึกเข้าไป สี่สิบสี่ เมตร ในพื้นที่เราได้ถมดินเต็มพื้นที่เหมือนกันครับ สูงเท่าถนน ล้อมรั้วคอกม้า รังวัดลงหลักเขตแบ่งโฉนดพร้อมโอนครับ แปลงสุดท้ายคือแปลงที่สามครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงมุมที่อยู่ตรงมุมของที่ดินเลยนะครับ ด้านขวามือของแปลงจะเป็นพื้นที่เกษตรครับ แปลงนี้เนื้อที่ หนึ่ง ไร่กับ สี่สิบแปด ตารางวา หน้ากว้าง สี่สิบเอ็ด เมตร ลึก สี่สิบสาม เมตร ในพื้นที่เราได้ถมดินเต็มพื้นที่สูงเท่าถนนครับ ล้อมรั้วคอกม้า รังวัดหลักเขต แบ่งโฉนดพร้อมโอนครับ ทั้งสามแปลงนี้พัฒนาสมบูรณ์ครับ สามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ได้เลยนะครับ หน้าแปลงยังได้ไฟฟ้า สาม เฟส และตอนนี้กำลังเตรียมเจาะบ่อบาดาล ทำระบบปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ ไว้ใช้ในโครงการเองเลยครับ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมบินโดรนถ่ายบรรยากาศของถนนหน้าแปลง ให้ลูกค้าทุกท่านเห็นการสัญจรของผู้คนบริเวณนี้นะครับ ผมได้ลองสำรวจธุรกิจที่น่าสนใจคร่าวๆในพื้นที่นี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางหรือดุลพินิจในการตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ เช่นร้านวัสดุก่อสร้างครับ บริเวณนี้จะไม่มีนะครับ ร้านที่ใกล้สุดจะห่างจากจุดนี้ประมาณ สามกิโลครึ่งครับ เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัสเล็ก บิ๊กซีเล็ก ซีเจ จะห่างจากจุดนี้ประมาณ สองกิโลครับ แล้วก็ร้านอาหารที่มีวิวภูเขาแบบนี้ ผมเช็คเรื่องอินเทอร์เน็ตว่ามีค่ายไหนพร้อมติดตั้งบ้างนะครับ ตอนนี้มี เอ ไอ เอส ที่มีคู่สายที่ใกล้สุดครับ พร้อมให้ลูกค้าติดต่อขอติดตั้งได้เลยนะครับ
หรือลูกค้าท่านไหนที่อยากให้ผมช่วยหาข้อมูลธุรกิจด้านไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ
ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินที่สร้างกำไรในอนาคตได้ ผมแนะนำสามแปลงนี้ครับ ที่ดินสามแปลงนี้ขายในราคาที่เท่ากัน คือตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ฟรีครับ และที่สำคัญที่ดินยังยื่นขอสินเชื่อกับทางธนาคารได้ด้วยนะครับ กู้ได้เต็มราคาขายเลยครับ จองตอนนี้ ฟรีค่าประเมินที่ดินนะครับ สนใจชมที่ดินโทรหาอิศราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สอง สอง เจ็ด แล้วพบกันใหม่กับอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ